สวัสดีครับวันนี้มารีวิวนะฮะ Rising Edge นะฮะ อันนี้ เป็นรถ ดีไซน์นะฮะ ร่วมกับ การ์ตูนนะฮะชื่อไทยรู้สึกว่าจะชื่อเกาะเหล็กไหลไหลบาเรลนะฮะ อันนี้เป็นการ์ตูนที่ผมชอบมากเลยนะ ซื้อตามเก็บ เล่มแต่ไม่จบนะฮะ ก็ไม่ได้ตามต่อนะครับแต่ก็เกือบจบนั่นแหละผมชอบมาก อันนี้เป็นรหัส หนึ่งแปดหก สามสาม ซึ่งก็งงว่าเอ๊ะ ส่วนใหญ่ถ้าพวกรถ รถการ์ตูนร่วมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะรหัสหรือว่าเป็นรถของฉลองครบรอบของร้านเนี่ยมันจะเป็นรหัสเก้าสองเนาะ ไอ้รหัสก็คือเป็น limited แต่คันนี้เป็นรถร่วมที่มันมันไม่ใช่ limited นะฮะ แต่ก็เคยออกตัว limited มานะ Black Special นะ โอ้ย ล้อคาร์บอนยาง hard สีน้ำเงินนะฮะคันดีไซน์เป็น body ดำนะฮะ เท่มากแล้วก็เป็นเป็นขวัญใจ open box เลยมั้งแล้วก็ ไม่ได้มีขายแล้วตอนนี้หายากมากแล้วเกือบสิบปีแล้ว ไม่รู้จะมี reproduct ไหมนะฮะถ้าหาได้ก็จะหามาให้นะฮะ อ่ะเรามาดูสเปคข้างในกันสเปคข้างในจะเป็นแบบพื้นๆนะฮะ ไม่ได้มีอะไรมาก ก็ จะมียางล้อกลางนิ่มนะฮะเอ๊ะยางกลางนิ่มนะฮะอันนี้เป็น body นะฮะ ชุดเฟืองชุดเฟือง ชุดเฟืองมาในรูปแบบ เนื่องจากเป็นรหัสหนึ่งเนาะมันมันก็มาเรื่อยๆอันนี้ มอเตอร์เป็นแบบตูดตูดใสนะฮะถือว่าเป็นมอเตอร์ตัวใหม่นะฮะ แสดงว่าล็อตนี้ล็อตใหม่ โครงเป็นสวิตช์เขี่ยนะฮะโครง เอ็ม เอส นะฮะ สวิตช์เขี่ย ชุดพาร์ทสีดำไม่มีอะไร ล้อเป็นล้อ off ล้อกลาง off นะฮะ อันนี้มีทำสีไหม ไม่มีทำสีอะไรเลยนอกจากสีดำนะฮะ สีดำที่ท้ายตูดครับที่ใส่ด้านหน้าฉะนั้นผมไม่ทำสีละกัน เนาะ เย้ตามสเต็ปช่อง White Cat นะฮะอ๋อลืม ลืมให้ดูสติกเกอร์ ก็สติกเกอร์จัดจัดว่าค่อนข้างเยอะแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะฮะ โอเคตามสเต็ปช่อง White Cat นะฮะเดี๋ยวเราจะประกอบ โครงรถกันให้เรียบร้อยแล้วก็มาติดสติกเกอร์ที่ body แล้วก็คือ จบสูตรนะฮะครบสูตรรีวิวรถนะฮะไปดูกันเถอะ เสร็จแล้วนะฮะสำหรับตัวโครง เอ็ม เอส นะฮะ ก็ตัวนี้มันเป็นล้อหลังหลังกว้างหน้าแคบ ฉะนั้นเวลาใส่ล้อก็ต้องดูดีๆนะ อย่าไปใส่แบบว่าสลับด้านกันนะ เดี๋ยวจะกลายเป็นอะไรนะ อ่า ผมเคยต่อนะ อันนี้สารภาพเลย แบบใส่เร็วไปหน่อย กลายเป็นว่า แกนสั้นข้างหนึ่ง และแกนยาวอีกด้าน หรือไม่ก็แกนยาวไปใส่ด้านหน้านะ อันนี้เคยฮะ โอเค ต่อมาก็อันเนี้ยผมคงไม่ทำสีแล้ว เพราะว่ามันทำสีแค่นิดเดียว ไม่ทำดีกว่า ติดสติกเกอร์ไปเลยนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ เรียบร้อยสำหรับตัว body นะฮะ ไม่ต้องทำสีด้านหน้าด้านหลังก็สวยได้นะฮะ อันนี้จะมีมุมมุมไหนติดยากก็จะมีมุมนี้ มุมนี้ต้องใช้ความพยายามหน่อยนะฮะ ตรงนี้ติดยากนิดนึงนะฮะ ถ้าใช้อาร์ตไนท์เนี่ย แปะตัวด้านที่หนาๆ จุดนี้ แล้วก็ค่อยๆแหย่เข้าไปแล้วดึงอาร์ตไนท์ออก แล้วค่อยๆเอาอาร์ตไนท์กดนะฮะ อย่าใช้ด้ามด้ามแหลมนะฮะ ให้ใช้ด้ามปลายตรงนี้ ด้านทูๆเนี่ย ด้านทูๆตรงนี้นะ ที่ไม่ใช่ด้ามมีดอะ ค่อยๆแปะเข้าไปก็จะลงตัวนะฮะ อย่าไปกดแรงนะฮะ จนกว่าจะลงล็อกเรียบร้อยแล้วค่อยกดเข้าไปแต้มเพียงนิดๆๆๆนะฮะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ติดยากเหมือนกันนะ ส่วนหนึ่งนะ ติดยากอยู่ ก็ต้องก็ก็ค่อยๆติดไปอย่าใช้ความแรงนะ เพราะว่าตรงนี้มันมีรอยผ่า ถ้าดึงแรงก็ขาด หรือถ้าขาดไปแล้วก็สามารถแยกติดเป็นสองส่วนก็ได้นะ ซ้ายกับขวานะ ก็จะเนียนอยู่ โอเค ประกบเข้ากันเลยดีกว่านะครับเรียบร้อยฮะ Rising Edge ชอบถูกใจกดติดตามนะครับ สนับสนุนค่าไหลดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่างไวรัสไวรัส mini four wheel นะฮะ เข้าไปดูลิงก์เพจลิงก์ Shopee ได้ตามตรงคำอธิบายใต้คลิปด้านล่างนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ